เหมือนไม่มีเทปเลยว่ะ ถามพ่อสิ
ไอ้หนู สีเหลืองนี่หว่า นี่ไอ้หนูสีเหลืองนี่หว่า ฮะ ถาม แม่งนี่ซื้อมาเท่าไหร่นะ กลัวแม่งไม่ต่ำกว่า130อ่ะ
อย่ากัดดิ
มึงกัดไม่ได้นะเขาจะไปใส่ต่ออยู่นะมึงรู้จักไหมนะ มึงต้อง two in one ดิ
เอา
มึงไปกัดได้ไง บอกว่ายังไง มึงใส่แล้วมึงห้ามกัด มึงใส่ต่อ
สวยไหมนี่
มึงใส่เสียแล้วเขาจะไปใส่ต่ออยู่มึงรู้ไหม
สวยไหมลูก
เออ two in one ดิมึงต้อง
โอ้
two in one ดิ
ได้อุ่น
วันนี้หมาใส่พรุ่งนี้คนใส่
จะได้อุ่นลูก
บอกแล้วว่าโอ้กูอยากเป็นคนขายเสื้อเด้สมัยนี้ ซื้อจังซี่ก็ได้คนใส่สองคนพุ่นนะ ยังไง two in one เลยวันนี้
เดินโชว์ตัวให้พ่อมึงดิ โชว์ตัว
มึงอย่ามาโซ่ นั่นละ โอ้ยบาพิการมาที่นี่ <laughs> พื้นเลย คือขนาดเราพุ่นนะ คือเดี๋ยว จังซี่เดี๋ยวมึงจังสิไปดื้อ ถอดเนาะ
ไม่ให้ถอดเอาอย่าถอด
ถอดบ่
ไม่เอา
เขาต้องใส่เสื้อแมนยูเนาะสีแดงๆพุ่นเนาะนี่ใส่สีเหลืองบ่ได้ดิ
นี่
พุ่นนะนี่ถอดแล้วนี่
ไม่อยากถอด
พุ่นนะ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  เอา ไอ้หมาจังไร มึงเริ่มจะจังไรนะกระดำ เอาลงไป เอาบดลงไป บักสมพื้นมึง เอาลงไปนั่นได้ใส่เสื้อแล้วมึงเอาลงไป มึงเอาลงไป โอ้นี่ มันได้สุดยอดจริงๆเลย คุณเอา เอาไปกะเก่ง เอานะครับวันนี้นะครับจะเป็นการแสดงสดนะครับผม ไอ้กันดง
เจ๊กางเกงจะขาด
ทุนน่ะบูมันก็ใส่เสื้อเท่แล้วบักเวทนี่ รอครับคุณนะ ไอ้หมาหล่อหน้าเด่น
ต้องใส่ทองสีทองต้องใส่ปลอกคอสีทอง
เออปลอกคอสีทองอีกอ่ะ ฮะ
มีชุดอันนี้ด้วย ใส่ไหมลูก
พุ่นเอา
โอ้ยใส่ไม่ได้หรอก
ไม่ยังใส่หัวกับมีหัวกระโปรงมาที่นี่
หนูใส่ไม่ได้หรอกลูก
นี่มาเต้นคู่กันนะกูล่ะ ไม่ได้กูเมากันเดี๋ยวจะมาเต้นคู่กันอ่ะ
ไม่มีแล้วหมดแล้ว ไม่มีเสื้อผ้าแล้ว
ไม่ได้หรอกไอ้กันดั้มมันต้องเป็นหมาหน้าเลิฟ พุ่นนะ ปะ คือมาทานนะว่ากันดั้ม นี่ต้องคู่กระดูกนี่ไง ตรงนั้นนะ นี่ ตีบาสบอนี่พวกนี้
อย่าแกล้งลูก ลูกใส่เสื้อสวยไหมล่ะ
สวยสิไอ้หมากระเทย เออ หน้าเด่นหมดแล้วนะครับทุกคนครับ หน้ามุนหมดแล้วนี่ ถือเขากัดมา นี่เป็นไง เบิดรอแล้วมึงน่ะเบิดรอแล้ว FC ดูดิ
มึงแพ้อะไรล่ะ กระดูกเอามาจากไหนอีพ่อมึงให้กินเหรอ
โอ้ย มันอยากได้มันไปหาแทะมาเบิดแล้วบักนี้ มา ไปแล้วนะครับทุกคนครับ มาเบิ่งนะครับ มาดูนะครับไอ้นี่ไอ้เสื้อสีเหลืองนะครับผมว่านะครับ เสียงกีฬาสีมาต้องเป็นดอร์ทมุนด์แน่นอนนะบักนี่ ว้า กูอยากเป็นคน ถักเสื้อขายเนี่ยวะ130นะครับซื้อให้คนใส่ นะครับ สุดท้ายนะครับต้องเอามาให้หมา
อ๋อมีอันนี้อีก
ต้องมีอันนี้อีกนะครับ อ๋อนะครับไอ้ที่หกๆนี่ว่ามันหยังนะครับผม ซื้อมาให้คนใส่แหละครับแต่นะครับมันก็เริ่มปล่อยของออกมาแล้วครับนั่น มาแล้วมาแล้ว
ปอกคอลูก ไม่น่ารัก ไม่น่ารักเลยทีนี้
มึงจะยอมรับสถานะไหมกันน้ำ
ไม่น่ารักลูก เลยแม่ดูก่อนมีอะไรอีก
ยอมรับสถานะตัวเองไหมตอนนี้
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
กันน้ำ
ไม่ปอกคอนะลูกเนาะ
บัก
เออ ปอกคอ
บักหมาดำ กูจักสิเว้ากับมึงจั่งใด อันนี้ก็แต่งไปให้ เอา กอดกัน
ไม่รู้
ยามมื้อเช้าก็ตีกันนะครับ
ตุ๊กตาบาร์บี้ของแม่เนาะ มันเป็นตุ๊กตาบาร์บี้
เอา เอา นะครับ เล่นกันลงไปเนาะ สู ไป
มีหูด้วย โอ้ย น่ารัก ไม่น่ารัก แล้วทำหน้าตายิ้มหน่อย ยิ้ม ยิ้ม
เบิ่งสายตามันโลด มันบ่ยิ้มนำดอก
ยิ้มหน่อยลูก
ฟันก็ขี้เกียจแปรงอยู่แล้ว จะไปหอมคนอีก
จะไปดึงทำไม จะใส่ให้ลูก
มันเคี้ยวแล้ว มันจะกัด มันกัดแล้วนะ
แต่ก็ช่างมัน เพราะหนูไม่ได้ใช้แล้วไง
เอานะครับ ผมว่านะครับ คลิปนี้นะครับ ที่ได้จบส่ำนี้แหละ จักหน่อยก็เถียงกันอีกแล้วนี่ นั่น นั่น มันหย่ำ จะไปให้มันกัดทำไมเนี่ย
ก็มันไม่ได้ใช้แล้ว มันยืดหมดแล้วเนี่ย เห็นไหม อันที่อยู่ในห้องก็อยู่ในห้องใช้อยู่
เออ เอา ทั้งแกะทั้งงัดไปทีนี้ เอา
ดู
นั่น
ปล่อย ปล่อยหน่อย กูจะมัดผมให้มึง มาเร็วๆ มัดผมก่อน
มัดขา
ไม่ มัดหู เป็นหูสองหู
เอา คองัด คอมันตายพอดี มึงสิไปมัดให้มันอีหยัง มันแน่น
มันยืด มันจะเอาตรงไหนมันแน่น
มันจะยืดอะไร มันจะตาย บ้าเปล่าเนี่ย
โอ้ย อยู่เฉยๆ อย่ามายุ่ง
เอา ว่ามื้อเช้าเนี่ยเฮ็ดหมาแดดเดียวแล้วเฮา
เนี่ย มันจะเอาตรงไหนมาเนี่ย นี่น่ะ ดูดิ ยืดขนาดนี้นี่ ดูดิ
มันบ่ได้มีความสุขเลย ตอนนี้มันกำลังสิขาดใจไง นั่นเห็นบ่ มันกำลังทะลนทลายอยู่นี่ ทุรนทุรายอยู่นี่ เออ
อย่าไปถอด อุ้ย ก็พูดไม่รู้เรื่อง
โอ้ ไปแล้วครับทุกคนครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวขอเถียงกันต่อก่อน
ให้แต่งให้พี่ไหมล่ะ ไม่แต่งให้หมา แต่งให้พี่ไหม
แต่แม่นบ่ทันเซาฮัก เจ้ากายใจหลายหลาย เพลงเดียว คนละเพลงเหรอวะ ไปแล้วครับทุกคน อีเวน